มีเพื่อนๆถามเข้ามาหลายท่านว่าผมพ่นอะไรไปทำไมต้นถึงงาม ใบเขียวใบมันที่สำคัญก็คือแตกยอดได้ดีด้วยไม่ลับที่ผมใช้ก็คือตัวนี้เลยครับอะมิโนอะมิโนตัวเดียวก็ว่าเด็ดแล้วนะ
เคล็ด
แต่มีตัวนี้ด้วยบูสเตอร์ครับสำหรับอะมิโนก็เป็นสิ่งที่ดีต่อพืชมากๆ ช่วยกระตุ้นยอดกระตุ้นราก ส่งเสริมให้สร้างโปรตีนแล้วก็เอนไซม์เติบโตได้ดีเลยวิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยครับผมผสมน้ำในอัตราส่วนที่เขาบอกมา
วิ
แล้วก็เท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 ไปแค่นี้ อย่าลืมใส่สารจับใบด้วยล่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปฉีดพ่นได้เลย ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงเช้าๆนะครับ หรือว่าช่วงเย็นไปเลยก็ได้ หลีกเลี่ยงในช่วงแดดจัดๆนะ สามารถใช้ได้กับพืชทุกระยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกระถางเล็กหรือกระถางใหญ่ ที่สำคัญก็คือสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยครับเพื่อนๆ
อย่าง
กระถางเล็กประมาณนี้ผมก็พ่นไปได้เลยมะเขือเทศต้นใหญ่ๆ น่าจะได้อานิสงส์มาจากน้องมะเดื่อฝรั่งแน่ๆ ส่วนที่พ่นไม่หมดที่เหลือเราก็สามารถเอาไปรดในกระถางได้ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือว่าต้นใหญ่เราก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่เลย